เกิดอะไรขึ้น เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง ออกมาแจ้งเรื่องบัญชีการโอนมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผมเนาะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาพี่น้อง ทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ นั่นก็คือเพจที่พ่อเอกเพิ่นดูแลนะครับผมเนาะ ได้ออกมาแจ้งต่อแฟนคลับ FC ว่า ประกาศให้พ่อๆ แม่ๆ พี่น้อง FC ทราบครับ บัญชีมาลัย ใช้บัญชีนี้ครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะครับผมเนาะ ซึ่งเป็นบัญชีใหม่พี่น้อง บัญชีของกสิกร แล้วก็เป็นชื่อของอีหล่าน้อยเฮาเอง ก็ตามนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปใครจะโอนมาลัยให้อีหล่าน้อยเฮา โอนผ่านบัญชีนี้เท่านั้นนะครับผม ซึ่งหลายคนนะครับผมเนาะ ที่แรกก็สงสัย แล้วก็ตั้งคำถามว่า เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า จริงไหม เพจจริงไหม ซึ่งยืนยันนะพี่น้อง เป็นเพจจริงนะครับผมเนาะ เป็นเพจของพ่อเอกจริงๆ เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ ซึ่งมีผู้ติดตามอยู่ 350,000 เนาะครับผมเนาะ แล้วก็เป็นเรื่องจริงนะครับผมเนาะ ที่บัญชีโอนมาลัย ผู้ที่อยากโอนมาลัย โอนรางวัลน้ำใจให้อีหล่าน้อยเฮา โอนผ่านบัญชีนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นบัญชีกสิกรไทยเนาะครับผมเนาะ เป็นบัญชีกสิกรไทย ชื่อบัญชีนางสาวรัตนาภรณ์ หอมหวน ซึ่งเหตุผลเนาะครับผมเนาะ ที่ทางครอบครัวอีหล่าน้อยล่ะพี่น้องได้ออกมาชี้แจง ทำไมต้องเปิดบัญชีใหม่เพื่อรับมาลัย เพื่อเป็นการโอนมาลัยเนาะครับผม ซึ่งพ่อเอกก็ได้ออกมาชี้แจงว่า ช่องนี้ช่องจริงบัญชีจริงไม่มีปลอมครับ เพื่อความสะดวกต่อการทำบัญชีภาษีเนาะครับผมเนาะ นั่นคือเพื่อความสะดวกในการทำบัญชีในการเสียภาษีต่อปี อันนี้พี่น้องคงจะเข้าใจเนาะครับผมเนาะ เพราะแต่ก่อนใช้บัญชีแค่บัญชีแม่หน่อยบัญชีเดียว ทั้งมาลัยน้ำใจอีหล่าน้อยเฮา ทั้งค่าเสื้อเนาะครับผมเนาะ โอนค่าเสื้อ สแกนค่าเสื้อ แล้วก็ ค่า YouTube เนาะครับผมเนาะของทางพ่อเอกเองก็ใช้บัญชีเดียวนั่นคือบัญชีแม่หน่อย เงินมันก็เลยอาจจะหมุนเวียนเช็คยากเนาะครับผมเนาะว่าเงินมันมาจากไหนบ้าง บางเที่ยเงินมาลัย ถ้าบ่มีการทักไปหลังบ้านเนาะครับผมเนาะว่ามีการโอนให้น้องเท่านั้นเท่านี้นะ มันก็สิเช็คลำบากเลยพี่น้องว่ามีการโอนมาลัยให้น้อง เพราะค่าเสื้อหรือจีปาถะต่างๆ ค่าจีปาถะต่างๆ โอนเข้าบัญชีเดียว มันก็เลยเป็นการที่เช็คลำบากเนาะครับผมเนาะในบางครั้ง ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเนาะที่เปิดบัญชีให้อีหล่าน้อยเฮาแล้วก็เป็นบัญชีสำหรับการมอบมาลัยน้ำใจให้อีหล่าน้อยเฮาหนึ่งเลยอะล่ะพี่น้องเช็คได้ง่าย เช็คดูเช็ครายละเอียดได้ง่ายนะครับผมว่ามีมาลัยเข้าเท่าไหร่แล้วก็บ่ได้ไปปนกันกับสินค้าต่างๆ ที่อีหล่าน้อยเฮาจำหน่ายอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถทำบัญชีในการเสียภาษีรายปีได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อันนี้เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเนาะเพราะตอนนี้อีหล่าน้อยก็บรรลุนิติภาวะแล้วนะครับผมเนาะสามารถเปิดบัญชีสามารถดูแลตรงนี้ได้แล้วก็ดีเนาะครับผมเนาะหลายคนก็โอเคครับ รับทราบครับโอเคครับพ่อเอกแม่หน่อยนะครับผมเนาะดีมากเลยครับหลายคนก็โฟกัสเลขท้ายบัญชีได้พี่น้อง <laughs> อันนี้ก็คนมักเรื่องตัวเลขกันแล้วกันเนาะครับผมเนาะเพิ่นโฟกัสเลขท้ายบัญชีพี่น้องก็ไปหาเบิ่งกันได้ในคลิปนี้ก็มีเนาะครับผมเนาะเบิ่งกันได้ว่าเลขท้ายบัญชีอีหยังต้อนรับขวัญบัญชีใหม่เลยว่าซั่นเด้หลายคนก็พร้อมที่จะโอนมาลัยให้ลูกสาว สนับสนุนลูกสาวอยู่แล้วเนาะครับผมเนาะมันๆครับ รับทราบครับ รับทราบครับ โอเคครับเสี่ยช้างกับมันๆว่าซั่นเด้เสี่ยช้างว่าเนาะครับผม ซึ่งก็เห็นหลายผู้หลายท่านเนาะครับผมเนาะเข้าไปสอบถามว่าเป็นบัญชีจริงบ่เป็นเรื่องจริงบ่ที่อีหล่าน้อยเฮาใส่บัญชีนี้ซึ่งยืนยันอีกครั้งนะครับผมเนาะว่านี่คือเรื่องจริง นี่คือเพจจริง นี่คือบัญชีจริงของอีหล่าน้อยเฮาทางบอสโจก็ได้ออกมาโพสต์คือกันได้ออกมาแชร์โพสต์คือกันเนาะครับผมเนาะว่าตามนั้นว่าซั่นเด้ก็ตามนี้จัดไปจวดๆหลายคนก็ได้ออกมาแชร์แม่หน่อยก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่า บัญชีเป็นบัญชีจริง และเป็นเพจจริงนะครับผมเนาะที่แชร์ออกมาที่ออกมาโพสต์ ทางแม่หน่อยก็ได้ออกมาโพสต์ด้วยกันนะครับผม แม่หน่อยออกมาโพสต์ว่าอันนี้บัญชีน้องนะคะ พ่อพ่อแม่แม่แม่หน่อยโยกใส่บัญชีน้อง เพราะง่ายต่อการจ่ายภาษี ไม่ใช่ของปลอมนะคะ ขอบพระคุณจ้านะครับผมเนาะนี่ก็เป็นคำยืนยันจากแม่หน่อย แม่น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ออกมาโพสต์ เพราะฉะนั้นพี่น้องสบายใจได้ บัญชีนี้เป็นบัญชีจริง 100% ก็ฝากพี่น้องประชาสัมพันธ์กันแน่นะครับผมเนาะว่าต่อไปถ้าจะโอนมาลัยโอนรางวัลน้ำใจให้ลูกสาว โอนผ่านบัญชีนี้แต่ก่อนเขาจะโอนผ่านบัญชีแม่หน่อยนั่นคือซื้อบัญชีมลฤดีเท่าอุดมนะครับผมเนาะ แต่ตอนนี้อีหลาน้อยเฮาเปิดบัญชีแล้ว แล้วก็เปิด เป็นบัญชีที่รับมาลัยรับรางวัลน้ำใจจากพี่น้อง FC เฮา เป็นบัญชีของธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชี นางสาวรัตนพรหอมหวนนะครับผมเนาะนั่นคือชื่อของอีหลาน้อยเฮาชื่อจริงนามสกุลจริง ของน้องอุ๋งอิ๋งของอีหลาน้อยเฮา ก็หวังว่าพี่น้อง FC จะให้การตอบรับเชื่อว่าแฟนคลับ FC ให้การตอบรับอยู่แล้วนะครับผมเนาะแล้วเชื่อว่าตอนนี้น่าจะมีการโอนเพื่อรับขวัญบัญชีใหม่ของลูกสาว อย่างแน่นอนบ่าวอีสานเชื่อว่าแบบนั้น พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดดีบ่นะครับผมเนาะที่แยกบัญชีเป็นสัดเป็นส่วนบ่าวอีสานมองว่ามันเป็นเรื่องดีเลยพี่น้องเพราะมันเป็นการเช็คอะไรได้ง่ายมากยิ่งขึ้นบัญชีแม่หน่อยก็อาจจะ เป็นบัญชีเกี่ยวกับจำหน่ายสินค้าไปนะครับผมเนาะแล้วก็บัญชีของอีหลาก็รับมาลัยรับรางวัลน้ำใจจากแฟนคลับ FC ไป อันนี้มันก็ ถือว่าเป็นการจัดการเป็นสัดเป็นส่วน มากยิ่งขึ้น บ่าวอีสานเห็นด้วย ส่วนพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เนาะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทั้งสองบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ